สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NextGen Podcast ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ค่อนข้างน่าใจหาย แล้วก็เชื่อว่าสร้างความสะเทือนใจให้พวกเราหลายๆ คนเลยนะคะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากจริง
ใช่ค่ะ คือข่าวการจากไปอย่างกระทันหันของคุณณัฐวุฒิ ปงลังกา นักข่าวแล้วก็ผู้ประกาศข่าวจากสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ซึ่งท่านจากไปในวัยเพียง 35 ปีเท่านั้นเอง
ครับ
คือการคุยของเราวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจจะไปคาดเดาหรือเจาะจงที่เคสของคุณณัฐวุฒิโดยตรงนะคะ แต่เราอยากจะใช้โอกาสเนี้ยทำความเข้าใจปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการเสียชีวิตขณะหลับ
อืม ครับ
โดยเฉพาะในกลุ่มคนหนุ่มสาวที่ภายนอกดูแข็งแรงดีทุกอย่างเลย เราจะมาดูกันในมุมมองของวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ
ครับ โดยข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็จะมาจากบทความที่อ้างอิงคำอธิบายของคุณหมอวิพัชระพันธวิมล ซึ่งท่านเป็นอายุรแพทย์โรคหัวใจ แล้วก็มีข้อมูลจากแถลงการณ์ของทางช่อง 8 ด้วยครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ
ครับ ก่อนอื่นเลยผมขอร่วมแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัว เพื่อนร่วมงานแล้วก็แฟนข่าวของคุณณัฐวุฒิด้วยนะครับ การสูญเสียบุคลากรที่มีคุณภาพไปแบบนี้ เป็นเรื่องน่าใจหายจริง ๆ ครับ
ค่ะ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นช่วงเช้าของวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ที่มีรายงานว่าพบคุณณัฐวุฒิเสียชีวิตในบ้านพัก
ครับ ที่นนทบุรี
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกมากก็คือ คืนก่อนหน้านั้น เขายังจัดรายการข่าวอยู่เลย ดูสดใส แข็งแรงไม่มีวี่แววอะไรเลย
อืม
มันเลยเป็นคำถามใหญ่เลยค่ะว่า เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ประเด็นนี้เป็นเหมือนปริศนาที่น่ากลัวสำหรับคนทั่วไปเลยนะครับว่าทำไมคนที่ดูแข็งแรง Fit and Firm ถึงหลับแล้วไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยได้
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้วิทยาศาสตร์การแพทย์มีคำตอบบางอย่างซ่อนอยู่ครับ พอเราเข้าใจกลไกของมันแล้ว เราจะเห็นเลยว่าร่างกายเราเนี่ยซับซ้อนกว่าที่คิดมากครับ
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มไขปริศนานี้กันเลยดีกว่า จากข้อมูลที่คุณหมอวิพัชรันได้ให้ความรู้ไว้นะคะ ท่านบอกว่าถ้าเราตัดเรื่องการฆาตกรรมออกไป สาเหตุหลักๆ เลยเนี่ยมักจะมาจากภาวะที่เรียกว่า
หัวใจห้องล่างเต้นผิดจังหวะรุนแรงอย่างฉับพลันครับ
โห ชื่อยาวมากเลยค่ะ พอจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมคะ มันคืออะไรกันแน่
ได้ครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบเพื่อเห็นภาพง่าย ๆ ที่สุดเลยนะ ลองนึกภาพว่าหัวใจเราเป็นเหมือนปั๊มน้ำที่ทำงานด้วยระบบไฟฟ้าของตัวเอง
ค่ะ
ภาวะนี้ก็เปรียบเสมือนการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรครั้งใหญ่ขึ้นมาทันทีในระบบนั้นเลยครับ
อ๋อ เหมือนไฟฟ้าลัดวงจรในบ้านอย่างนั้นเลยเหรอคะ คืออยู่ดีๆ ก็ช็อตไปเลย
ใช่เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมาก คือมันลัดวงจรแบบรุนแรงจนปั๊มน้ำหรือก็คือหัวใจเราเนี่ย จากที่เคยบีบตัวเป็นจังหวะสม่ำเสมอ
ค่ะ
กลับกลายเป็นการสั่นพริ้วอย่างเดียว ไม่เกิดแรงบีบ พอเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ได้ภายในไม่กี่วินาทีก็จะหมดสติ แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดครับ
แค่นึกภาพตามก็น่ากลัวแล้วนะคะ
และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เมื่อมันเกิดตอนที่เราหลับอยู่ เราจะไม่มีโอกาสรับรู้เลย ไม่เจ็บหน้าอก ไม่ทรมาน ร้องขอความช่วยเหลือก็ได้
อืม
มันเกิดขึ้นแล้วก็จบลงในความเงียบ ซึ่งนี่คือคำอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์เลยครับ ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์อะไรเลย
พอจะเข้าใจภาพรวมแล้วค่ะว่ากลไกมันคือไฟฟ้าลัดวงจร แต่คำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะคะที่เป็นตัวจุดชนวนให้เกิดการลัดวงจรมีขึ้นมา
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากครับ ทางการแพทย์ก็แบ่งสาเหตุออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ เลย กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ตรวจเจอสาเหตุชัดเจน
ค่ะ
เปรียบเหมือนเราเจอเลยว่า สายไฟเส้นไหนมันเปื่อย หรือเครื่องยนต์ส่วนไหนมันมีปัญหา
กลุ่มแรกนี้มีอะไรบ้างคะ
ในกลุ่มที่ตรวจเจอสาเหตุชัดเจนนี้ หลักๆ เลยก็คือ 1. หลอดเลือดหัวใจตีบฉับพลันครับ
ค่ะ
พอเกิดภาวะนี้กล้ามเนื้อหัวใจบางส่วนจะตายทันที พอกล้ามเนื้อส่วนนั้นตายไป มันก็ไปรบกวนการเดินของไฟฟ้าหัวใจทำให้เกิดการลัดวงจรขึ้นมาได้
เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะคะ ภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบ ส่วนใหญ่มักจะเกิดกับคนที่มีอายุ มีปัจจัยเสี่ยงเรื่องไขมัน ความดันไม่ใช่หรอคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ โดยทั่วไปใช่ แต่ก็มีกรณีที่เกิดขึ้นในคนหนุ่มสาวได้เหมือนกันจากปัจจัยอื่น หรือบางครั้งอาจไม่มีอาการเตือนนำมาก่อนเลย
อ๋อ
ครับ สาเหตุที่ 2 คือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ซึ่งอาจเกิดจากการติดเชื้อไวรัสบางชนิด และ 3 คือโรคกล้ามเนื้อหัวใจหนาผิดปกติแต่กำเนิด
อันนี้เป็นพันธุกรรมเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นโรคทางพันธุกรรมที่ผนังหัวใจจะหนากว่าปกติ แล้วในความหนานั้นอาจจะมีพังผืดเล็กๆ ซ่อนอยู่ ซึ่งเจ้าพังผืดนี้แหละครับ ที่สามารถเป็นจุดกำเนิดของไฟฟ้าที่ผิดปกติได้
ฟังดูแล้ว แม้แต่กลุ่มที่บอกว่า หาสาเหตุเจอ ก็ยังน่ากลัวแล้วก็เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ
ใช่ครับ
แต่ที่ได้ยินมามันมีกลุ่มที่สองที่น่ากังวลกว่านั้นอีก คือกลุ่มที่หาเท่าไหร่ก็หาสาเหตุไม่เจอ แบบนี้มันเป็นไปได้ด้วยเหรอคะ
เป็นไปได้ครับ และนี่คือกลุ่มที่น่ากังวลและท้าทายทางการแพทย์ที่สุด เราเรียกกลุ่มอาการนี้ว่า SUNDS หรือ Sudden Unexplained Nocturnal Death Syndrome
ค่ะ
แปลตรงตัวก็คือ กลุ่มอาการเสียชีวิตตอนกลางคืนอย่างกระทันหัน โดยไม่ทราบสาเหตุ
หมายความว่าชันสูตรแล้วก็ยังไม่เจออะไรเลยเหรอคะ หัวใจดูปกติทุกอย่าง
ถูกต้องครับ คือการจะวินิจฉัยว่าเป็น SUNDS ได้เนี่ย หมายความว่าแพทย์ชันสูตรอย่างละเอียดแล้ว แต่ไม่พบความผิดปกติเชิงโครงสร้างของหัวใจเลย
โห
หลอดเลือดก็ไม่ตีบ กล้ามเนื้อก็ไม่หนา ไม่มีการอักเสบ คือหัวใจดูปกติดีทุกอย่าง แต่คนไข้กลับเสียชีวิตไป
ถ้าหัวใจดูปกติแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ เหมือนมีฆาตกรล่องหนอยู่ในร่างกายเลย
ถูกต้องเลยครับ ฆาตกรในกลุ่มนี้มันล่องหน เพราะมันไม่ได้อยู่ที่โครงสร้าง แต่อยู่ที่ระบบไฟฟ้าและเคมีของร่างกาย ซึ่งตรวจหาได้ยากกว่ามาก
ค่ะ
โดยสาเหตุในกลุ่ม SUNDS เนี่ย เราพอจะแบ่งได้เป็น 2 เรื่องใหญ่ ๆ เรื่องแรกคือปัญหาที่ซ่อนอยู่ในพิมพ์เขียวของร่างกายเราเอง ซึ่งก็คือโรคทางพันธุกรรมครับ
พิมพ์เขียวที่ว่านี่หมายถึงยีนของเราเหรอคะ
ใช่ครับ มันคือความผิดปกติของยีนที่ควบคุมการทำงานของโปรตีนที่เป็นเหมือนประตูเปิดปิดไฟฟ้าในเซลล์หัวใจทำให้ระบบไฟฟ้าไม่เสถียรพร้อมจะลัดวงจรได้ตลอด
อืม
โดยเฉพาะตอนนอนที่ระบบประสาทอัตโนมัติมันเปลี่ยนแปลงไป โรคในกลุ่มนี้ที่คนไทยน่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุดก็คือ โรคใหลตาย หรือชื่อทางการแพทย์คือ Brugada Syndrome ครับ
อ๋อ โรคใหลตายที่เคยได้ยินมาตลอด ก็คือสาเหตุในกลุ่มนี้นี่เอง
ประเด็นหลักเลยครับ ส่วนเรื่องใหญ่ที่ 2 ในกลุ่ม SUNDS ไม่ใช่ปัญหาจากพิมพ์เขียวโดยตรง แต่เป็นปัจจัยภายนอกที่มากระทบระบบไฟฟ้าชั่วคราว
ค่ะ
เหมือนมีไฟกระชากเข้ามาจนระบบมันรวน ปัจจัยพวกนี้ก็เช่น ภาวะโพแทสเซียมในเลือดต่ำอย่างรุนแรง หรือภาวะหยุดหายใจขณะหลับที่รุนแรงมาก
ค่ะ ก็ส่งผลได้เหมือนกัน
ครับ หรือแม้กระทั่งการมีสารเคมีบางชนิดในเลือดสูงผิดปกติ ซึ่งอาจทำให้หลอดเลือดหัวใจหดเกร็งอย่างรุนแรงฉับพลันได้
โห ฟังดูแล้วมันซับซ้อนมากจริง ๆ ค่ะ ทั้งปัญหาที่ซ่อนใน DNA ทั้งปัจจัยภายนอกที่มองไม่เห็น คำถามที่คิดว่าทุกคนอยากรู้ก็คือ แล้วเราจะรู้ตัวล่วงหน้าได้ไหมคะ ถ้าไปตรวจสุขภาพประจำปี มันจะเจอความเสี่ยงเหล่านี้ไหม
และนี่อาจจะเป็นประเด็นที่น่ากลัวและน่าใจหายที่สุดของเรื่องนี้เลยครับคำตอบก็คือสำหรับภาวะส่วนใหญ่โดยเฉพาะในกลุ่ม SUNDS ที่เป็นปัญหาด้านไฟฟ้า การตรวจคัดกรองโดยทั่วไปมักจะตรวจไม่เจอครับ
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าต่อให้เราดูแลตัวเองดีมาก ไปตรวจสุขภาพหัวใจทุกปีทำ ECG วิ่งสายพานอัลตราซาวด์หัวใจ แล้วผลออกมาว่าแข็งแรงดี ปกติทุกอย่าง
ครับ
เราก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตจากภาวะนี้ได้โดยไม่รู้ตัวเลยเหรอคะ
น่าเศร้าที่ต้องบอกว่าเป็นความจริงครับ เพราะการตรวจสุขภาพหัวใจโดยทั่วไปเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อหาความผิดปกติเชิงโครงสร้างเป็นหลัก
อืม
เช่น ลิ้นหัวใจรั่ว กล้ามเนื้อหัวใจหนา หรือหลอดเลือดตีบ แต่มันไม่สามารถมองเห็นความผิดปกติที่ซ่อนอยู่ในระดับไฟฟ้า หรือระดับยีนได้
ค่ะ
เปรียบเหมือนเราเอารถไปเช็คสภาพ เราตรวจดูเครื่องยนต์ ดูยาง แต่เราไม่ได้สแกนดูซอฟต์แวร์ในกล่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งปัญหาของ SUNDS ก็ได้อยู่ในซอฟต์แวร์ครับ
ฟังแล้วใจหายเลยค่ะ กลายเป็นว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด อย่างการตรวจสุขภาพ อาจจะมองไม่เห็นเพชฌฆาตเงียบที่ซ่อนอยู่เลย
ครับ
แบบนี้มันเหมือนกับว่าเราป้องกันอะไรได้ไม่ได้เลยเหรอคะ
ในแง่ของการป้องกันล่วงหน้าสำหรับคนที่ไม่มีอาการถือว่าทำได้ยากมากครับ ข้อมูลจากบทความจึงเน้นย้ำว่าสิ่งเดียวที่จะช่วยชีวิตคนจากภาวะนี้ได้ คือการตอบสนองที่รวดเร็วที่สุด
ก็คือการทำ CPR
ใช่ครับ คือการทำ CPR และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าหรือ AED ให้เร็วที่สุด แต่ลองคิดตามนะครับว่าโอกาสที่ทำแบบนั้นแทบจะเป็นศูนย์เลย ถ้าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตอนที่เรานอนหลับอยู่คนเดียว
จริงค่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่ปิดประตูทุกทางเลยจริง ๆ พอได้เข้าใจข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว มันยิ่งทำให้การจากไปของคุณณัฐวุฒิเป็นเรื่องที่น่าเศร้ายิ่งขึ้นไปอีกนะคะ
ครับ
ที่ผ่านมาเราคุยกันถึงกลไกทางการแพทย์ แต่เรายังไม่ได้พูดถึงตัวตนของคนคนหนึ่งที่ต้องจากไปก่อนวัยอันควรเลย
ครับ เราอยากใช้เวลาตรงนี้เพื่อรำลึกถึงเขาในฐานะบุคคลคนหนึ่ง ไม่ใช่แค่ในฐานะกรณีศึกษาทางการแพทย์
ค่ะ
จากข้อมูลที่ได้รับมา คุณณัฐวุฒิ ปงลังกา อายุ 35 ปี เป็นชาวเชียงราย จบการศึกษาจากคณะบัญชี มหาวิทยาลัยศรีปทุม
ซึ่งดูเหมือนจะคนละเส้นทางกับงานสื่อสารมวลชนเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่นั้นก็แสดงให้เห็นว่าเขามีความฝันและความมุ่งมั่นในเส้นทางนี้จริง ๆ
เขาเริ่มต้นจากไหนคะ ในสายงานนี้
ก่อนจะมาเป็นผู้ประกาศข่าวเต็มตัว เขาเคยเป็นดีเจอยู่ที่เชียงรายมาก่อน แล้วก็เริ่มต้นในสายข่าวจากการเป็นนักข่าวภาคสนาม
อ๋อ
ค่อยๆ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไต่เต้าขึ้นมาด้วยความสามารถของตัวเอง จนได้เป็นผู้ประกาศข่าวอย่างที่เราเห็นกันครับ
แล้วก็ยังเคยได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เคยได้รับรางวัลคุณภาพแห่งปี สังคเนตรในสาขาสื่อมวลชนดีเด่นด้วย ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงคุณภาพในการทำงานของเขาได้เป็นอย่างดี
ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ซึ่งเป็นต้นสังกัดปัจจุบันของเขา ก็ได้ออกแถลงการแสดงความอาลัย ซึ่งพอได้อ่านแล้วรู้สึกสะเทือนใจแล้วรับรู้ได้ถึงความรักที่เพื่อนร่วมงานมีให้เขาจริง ๆ ค่ะ
ครับ
ในแถลงการนั้นพูดถึงคุณณัฐวุฒิว่าเป็นนักข่าวผู้เป็นที่รัก และบอกว่าการจากไปของเขานำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจอย่างยิ่งแก่ทุกคนที่รู้จักและทำงานร่วมกัน
อืม
ถ้อยคำเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นแค่เพื่อนร่วมงาน แต่เป็นเหมือนคนในครอบครัวของที่นั่นเลยค่ะ
การได้รู้เรื่องราวชีวิตของเขาแบบนี้ ยิ่งตอกย้ำถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับ คนหนุ่มคนหนึ่งที่มีความฝัน มีเส้นทางอาชีพที่กำลังรุ่งโรจน์เป็นที่รักของทุกคน แต่กลับต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับ
ค่ะ ด้วยภาวะที่ซ่อนอยู่ในร่างกายโดยที่ไม่มีใครคาดคิด
ครับ
โดยสรุปแล้วการพูดคุยของเราในวันนี้ ก็ชี้ให้เห็นว่าการเสียชีวิตกระทันหันขณะหลับมีคนหนุ่มสาว ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นโศกนาฏกรรมที่มีสาเหตุทางการแพทย์ที่ซับซ้อนอยู่เบื้องหลัง
ครับ ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าของหัวใจที่ทำงานผิดพลาดอย่างฉับพลัน
และที่น่าเศร้าที่สุดคือ มันเป็นสิ่งที่คาดเดาและป้องกันล่วงหน้าได้ยากอย่างยิ่ง
ใช่ครับ และสุดท้ายนี้ แม้ว่าเราจะพยายามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์มาตลอดการพูดคุย แต่เหตุการณ์ที่น่าเศร้านี้ก็ได้ทิ้งคำถามที่สำคัญไว้ให้เราขบคิดต่อนะครับ
ค่ะ
มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า นิยามของคำว่าสุขภาพดีที่แท้จริงนั้นคืออะไร
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ
มันเป็นเพียงแค่การไม่มีอาการป่วยแสดงออกมาให้เรารู้สึก หรือยังมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่ในร่างกายของเรา
ค่ะ
เหตุการณ์นี้อาจเป็นเครื่องเตือนใจให้เราตระหนักว่า ร่างกายของเราอาจกำลังส่งสัญญาณเงียบๆบางอย่างอยู่เสมอ เพียงแต่เราอาจจะยังไม่รู้วิธีที่จะรับฟังมัน นี่คือคำถามที่ผมคิดว่าน่าเก็บไปไตร่ตรองต่อนะครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามการพูดคุยในวันนี้จนจบนะคะ และขอเชิญชวนกดติดตามช่อง NextGen Podcast เพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆ ที่ให้ความรู้และแรงบันดาลใจในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ